สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอานี่นะคะเห็ดดอกแรกแหกมานะเฮานะคะพี่น้องโอ้ยจำแห้งก็บ่ได้ค่ะ น้ำมันแตกเนาะค่ะ ดอกที่สองค่ะ ใส่การได้อยู่เนาะค่ะ มีอีกสองดอกค่ะเห็ดหุ้มเดียวกันนะคะ เห็ดนานี่อาจสิบ่งามแต่ว่าแกงแซ่บนะคะหน้าแตกๆดอกบ่งามหรอกค่ะ พอแกงได้ก็เอาเนาะค่ะ ถ้าแพ้เสียไปป่นไปแก้วค่ะพี่น้อง เห็ดตะไคร้ค่ะ ตุ่มหนึ่งงามๆนะคะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้ค่ะก็มาพบพ่อๆกันแล้วนะคะในวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะพี่น้อง มื้ออื่นเลขก็ออกแล้วนะคะ เอานี้นะคะเห็ดช่วงแรกของเฮานะคะจากสาวแพรวบ่ได้มาหาเก็บเห็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งสองมือแล้วนะคะ บ่ได้มีคลิปลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเลยนะคะ มื้อนี้สาวแพรวก็มากับแม่เนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็แยกกันไปเนาะแม่เพิ่นก็ไปขุดมันละค่ะพี่น้อง เอามือนี้สาวแพรสิมีความมันมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำใดก็เข้าไปรุ่นไปตามกันเนาะค่ะแต่มาช่วงแรกๆเนี่ย โฮมเดียวก็ส่งคือแล้วเนาะค่ะพี่น้อง จักสิคืออีกบ่บุเข้าไปข้างในก็ได้เนาะค่ะ ไปค่ะไปรุ่นไปตามกันคือเก่าเนาะค่ะ พ้อเห็ดก่ออีกบานหนึ่งค่ะ เบิ่งสภาพก่อนเนาะค่ะ โอ้ยเอาได้อยู่เนาะค่ะเบิ่งค่ะ ดอกก็แข็งดีดีแต่เห็นมันงามเนาะ แต่ก็ใส่ได้อยู่ค่ะ พ้ออีกดอกนึงค่ะ เห็ดแห้งเห็ดแล้งมันก็เป็นจั่งซี้ธรรมชาติเนาะค่ะ ผิดอย่างเดียวมันงามซื่อๆแต่ว่ามันยังกินได้ดอกยังแข็งค่ะ อืม พ้ออีกดอกนึงแล้วค่ะ นี่ อยากออกหลายเนาะค่ะโคกแห้งโคกแล้งไปได้ก็ได้ เห็ด พ้อเห็ดแห้งอีกดอกนึงค่ะ โอ้แห้งเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาไปตำแก้วได้อยู่เนาะค่ะ ดอกมันแข็งดีอยู่นะ เห็ดก็อีกสองดอกนะคะ โอ้เหี่ยวหลายพี่น้องเอ้ยมันงามหลายนะคะ นี่อีกดอกนึงค่ะ นี่ เห็ดก็อันนี้อีกดอกอ๋อเอาไปได้ทำนะคะพี่น้อง แมงเจาะหมดแล้ว หืม พ้ออีกดอกนึงค่ะพี่น้อง ย่างร้อยกิโลเมตร <laughs> ต่อดอกนะคะ โอ้ยเขาหุ่มใดหุ่มใดก็บ่ค่อยพอนะคะเนี่ยเพิ่งยามมาพอบานเปิ้งเคิงอยู่ค่ะ เห็ดก็เริ่มอึดเริ่มหยังแล้วนะคะ ดอกก็บ่งามแต่ว่าท้องยังแข็งๆอยู่ ได้เห็ดอันนี้มาดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดถ่านเนาะค่ะเห็ดถ่านเลือดมีดอกเดียว แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเคลียร์ขึ้นก่อนเนาะค่ะก่อนสิเห็นนั่นก็ได้ พ้อเห็ดถ่านมันเนี่ยค่ะ แต่ว่าส่งบานแล้วเนาะค่ะ โอ้แต่ท้องก็ยังขาวๆอยู่พี่น้อง สามดอก ใส่ได้อยู่เนาะค่ะ ท้องยังแจ่มๆอยู่เลยค่ะแต่ละดอก ส่งสิพ่อเป็นหมู่อยู่เนาะค่ะ ดินของดำละค่ะมื้อนี้โอ้เถาก็มีเน่าก็มีเนาะพี่น้อง โอ้เสียดายแท้ค่ะ เอาได้บ่ดอกนะ โอ้ได้อยู่เนาะค่ะ อีกค่ะ หมานเห็ดถ่านแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ ดอกทำบ่งามแต่ก็โอเคอยู่แล้วค่ะ ฮอยหมูดุดค่ะพี่น้อง น่าสิดุดเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ยังฮอยใหม่ๆอยู่เลย หลายพร้อมนะคะฮอยเพิ่นน่ะ ไปบางได้ก็มีแต่ฮอยเพิ่นดุดละค่ะ นะ ฮอยใหม่ๆมีแต่ฮอยใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ เพิ่นดุดหาแนวกินเนาะค่ะหรือว่าก็ตามสัญ สัญชาตญาณของเพิ่นแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ฮอยใหญ่ดีเด้อค่ะ เบิ่งฮอยนี่ ฮอยใหญ่ๆเนี่ย นี่ค่ะ เห็นบ่ ฮอยเพิ่นดุด <laughs> เอาเพิ่นก็หากินตามธรรมชาติของเพิ่นไปแล้วเนาะค่ะ ไปไปเบิ่งเห็ดอีกจักหน่อยนะคะพี่น้องใกล้ฮอดรถแล้วล่ะค่ะ เห็ดอึดหลายก็ได้ จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็ถือว่า มีความหมานแกงง่ายเติบเนาะค่ะก็ได้หมอใหญ่เติบเนาะค่ะมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ ก็มีเห็ดอยู่สองชนิดเนาะค่ะ ก็มีเห็ดก้อหนาแตกๆเนาะค่ะ กับเห็ดถ่านดอกบานๆเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดตุ่มก็บ่เห็นเลยเนาะค่ะมื้อเนี่ยมันว่าบ่เห็นดอกค่ะเห็นเห็ดถ่านตุ่มดอกนึงแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเคลียร์ขึ้นก็เลย เห็นก็เลยเก็บเอาเลยค่ะบ่ได้ถ่ายนั่นละค่ะได้ตุ่มเดียวค่ะพี่น้อง นอกนั้นกระบานกระส่งสีเทาเบิดแล้วนะคะ ไปโค้งสี่สิบสี่ก็ยังว่ามีรุ่นกว่านี้อยู่นะคะพี่น้องอันนี้สาวแพรวมาโคก บ้านซับมงคลเนาะค่ะ นี่แหละว่าคิดว่าสิได้เห็นนะพี่น้องเนาะก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีเติบนึงละค่ะย่างจนเมื่อยย่างไปบักไกลเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ไกลจนแบบ บอกบ่ถือกันแล้วเนาะค่ะ เคยไปซ้ำใดก็ไปซ้ำนั่นล่ะค่ะพี่น้องสาวแพรวก็มากับแม่เนาะแม่แล้วก็ขุดมันอยู่แถวๆนี้ทานเนาะค่ะ สาวแพรวก็ย่างไปเลาะเห็ดเรื่อยๆแล้วค่ะ เอ้าจัก คลิปต่อไปจักสาวแพรวสิหาหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะก็ทารุ่นทาตามกันเรื่อยๆคือเก่าบางเทื่อก็สิไปเลาะเบิ่งโคกพุ่นให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบางเทื่อก็สิถ่ายอิหยังลงให้เบิ่งก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะพี่น้องเห็ดก็เริ่ม เบิดแล้วล่ะค่ะสาวแพรวว่าเห็ดโคกเห็ดหยังแสมันก็เริ่มยุบเริ่มเฒ่าเริ่ม เบิดฤดูกาลแล้วค่ะเบิ่งทรงแล้ว <laughs> ถามว่าสิพ่อเก็บพ่อเล่มพ่อได้อยากได้กินบ่ก็สิได้อยู่เนาะค่ะแต่ก็คือสิบ่ได้หลายคือเก่าดอก บางคนก็เพิ่นมาก็ได้แน่บ่ได้แน่ก็มีเนาะค่ะก็คือกันกับสาวแพรวแหล้วเนาะอันนี้อยู่สายยางใส่ห่มใส่ห่มกับพอซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะเห็ดเฮามื้อนี้ก็ได้ เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเลยเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ